ทีนี้นะคะจะเป็นการบรรยายในหัวข้อ Global Sourcing เจาะประเด็นทางด้าน การจัดซื้อหาระดับโลกนะคะ ในที่นี้นะคะคุณอักนิตนะคะ สมิตพินทุนะคะ นายกสมาคมบริหารจัดซื้อและซัพพลายเชนแห่งประเทศไทย พอดีท่านติดภารกิจนะคะ ก็เลยเรียนเชิญ คุณเกรียงวุฒินะคะ วิชานุรักษ์นะคะ ซึ่งจะมาเป็นผู้บรรยายร่วมกันอยู่แล้วนะคะ ได้เดินทางมาบรรยายร่วมกันในวันนี้ค่ะ ซึ่งมาแทนคุณอักนิตอะค่ะ ที่รบกวนเรียนเชิญฟังการบรรยายเลยแล้วกันนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับครับอย่างอื่นขอโทษครับช้ามาจากมหาชัยไปประชุมมา พอลงทางด่วนท่าเรือก็เจอกปปสนะครับที่ท่าเรือถอดใจเหมือนกันเนี่ยว่าจะจอดรถแล้วมามอเตอร์ไซค์เงินนะเนี่ยนะครับนะก็ติดเยอะทีเดียวนะครับ ก็เลยทำให้ล่าช้าไปนิดหนึ่งนะครับทีนี้จริงๆเรื่องหัวข้อเรื่อง global sourcing เนี่ยสัปดาห์กว่าๆเกือบ2อาทิตย์ที่แล้วผมได้รับเชิญจากคุณอัคนิตซึ่งท่านเป็นนายกสมาคมนักจัดซื้อและ supply chain แห่งประเทศไทยคงรู้จักกันนะครับโดยเฉพาะวงการจัดซื้อได้คุยกันว่าจะมาสนทนากันได้กันมาบนเวทีนะฮะเฟิร์นเมื่อคืนท่านโทรมาว่าติดภารกิจเหมือนกันนะฮะว่าจะตามมาไม่แน่ใจเหมือนกันตามมาได้หรือเปล่านะฮะนี้ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับในการบรรยายนี่ผมจะมีสไลด์2ส่วนด้วยกันนะครับส่วนหลังเนี่ยยอมรับเพิ่งทำให้เมื่อคืนทำไมเพราะนั่งดูแล้วเนี่ยอันนี้จะเป็นในเรื่องของค่อนข้างโอเวอร์วิวมากๆในสไลด์แรกนะครับเพื่อจะเข้าใจว่าทำไมต้องทำ global sourcing นะครับแต่ว่าในชีวิตเนี่ยทำ sourcing มาเยอะนะฮะก็อีก2อาทิตย์ก็คงไปไต้หวันไปจีนนะฮะภารกิจคือ sourcing เหมือนกันนะครับก็เลยอยากจะเอาสิ่งที่ตัวเองมีประสบการณ์มาแชร์ให้พวกเราฟังว่าภาคสนามมันเป็นยังไงเราเวลาเรามอง global เรามองยังไงนะครับผมคาดว่าในงานนี้จะมีท่านโลจิสติกค่อนข้างเยอะขอถามเจาะไปนิดนึงใครอยู่ purchasing หรือ procurement ยกมือนิดนึงครับยกมือสูงๆครับโอเคครับผมเชื่อว่าในหน่วยงานท่านก็จะมีในเรื่องของกี่เปอร์เซ็นต์ local purchasing ถูกไหมครับกี่เปอร์เซ็นต์ overseas นะครับแล้วก็ เทรนด์ณวันนี้ดูเสมือนว่าในภาคของ procurement หรือจัดซื้อเนี่ย เราจะทำ sourcing ค่อนข้างเยอะนะครับโดยเฉพาะถ้าท่านมองเทรนด์ดีๆเนี่ย AEC เปิด นะประเทศเพื่อนบ้านก็มีความสำคัญทีเดียวนะครับในการทำเรื่องพวกนี้นะครับก่อนอื่นเนี่ยครับผมเป็นวิทยากรพิเศษของสมาคมเหมือนกันนะฮะก็บรรยายหรือบางครั้งก็ไปแชร์ในเรื่องของ Food for Thought นะครับในสมาคมนะฮะในเรื่องของสมาคมก็อายุ 25 ปีแล้วครับ ใครเป็นสมาชิกสมาคมมั่งมีไหมครับ นะฮะก็จะมีนั่นเรื่อยๆปัจจุบันเรามีสมาชิกทั่วประเทศมากกว่า10,000 คน นะครับแล้วก็เป็นองค์กรที่พยายามแชร์ knowledge นะครับกับสมาชิกหรือผู้ที่สนใจนะฮะโดยที่เราไม่ได้หวังผลกำไรเป็นหลักนะครับแล้วก็จะมีในเรื่องของเราก็จะทำงานกับ คนที่มีประสบการณ์เพื่อแชร์ความรู้นะครับเราไม่ได้อิงกับการเมืองหรือว่าในเรื่องของการค้าอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับมุ่งในเรื่องของความรู้หรือ knowledge ที่จะเอาความรู้จาก ทั้งในประเทศและต่างประเทศที่เขามีอะไรใหม่ๆเนี่ยนำเข้ามาเพื่อจะแชร์กับ นักจัดซื้อและ supply chain รวมทั้งโลจิสติกด้วยนะครับ ในเรื่องของ การ sourcing นะครับ ผมคิดว่าวันนี้เราต้องมานั่งคิดกันพอสมควร ถ้าพูดถึง sourcing นะครับในภาพจัดซื้อนะครับผมบอกโจทย์ง่ายๆเลยครับว่าต้นทุนของ Product ที่ท่านผลิตมานะฮะ มีค่าวัตถุดิบ ถ้าทำ cost structure นะครับ ไม่ต่ำกว่า 60% โดยส่วนใหญ่บางบริษัทถึง 80% เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าพูดถึง cost ที่ใหญ่ที่สุดคือ material cost นะครับ หรือท่านให้บัญชีลองทำให้ก็ได้ว่า1 product ของท่านเนี่ยถ้าไม่ใช่ราคาขายนะฮะมีต้นทุนมีค่าดำเนินการมีค่า production มีค่า overhead ต่างๆเนี่ยมีค่า packaging รวมทั้งตัว raw material เป็นกี่เปอร์เซ็นต์บอกได้เลยครับ 60-70% เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่เราซื้อของมาเนี่ยนะครับกับคู่แข่งเนี่ย ก็บอกได้เลยว่า ก็เริ่มไม่แตกต่างกันแล้วเท่าไหร่นะครับจะว่าไปณวันนี้ นะครับ แต่ว่าถ้าเรายังมองในธีมเดิมว่าเราซื้อ local ดีไหม ง่ายครับทำไมถึงง่าย นะครับคุยร้านค้าซัพพลายเออร์เมืองไทยก็ใช้ภาษาเดียวกัน ถูกไหมครับ นะฮะซื้อขาย ก็เงินบาท นะฮะง่ายไม่มีค่าผันผวนของเงินต่างประเทศ exchange rate ก็มาเกี่ยวข้องนะครับ จะส่งของที่ไหนก็บอกได้เลยเพราะเราก็รู้ว่าจะส่งไหนจังหวัดไหนซอยไหนด้วยซ้ำไป นะครับเพราะนั้นเนี่ยเราควบคุมได้ทางได้บางทีเราเปิด PO ที่นึงแต่ไม่ได้ส่งของที่เรานะไปส่งของไซต์งานก็มีนะในบางธุรกิจ นะครับภาษีก็ไม่ต้องคุยกันไม่มีนะฮะภาษีต่างประเทศระหว่างประเทศก็ไม่มี นะครับควบคุมคุณภาพง่ายไหมง่ายคำว่าง่ายหมายความว่าซื้อของผิดเปลี่ยนของ นะครับ อาจจะมีบางราย aggressive หน่อยว่าซื้อของผิดนะฮะเริ่มเข้าไปดู process การผลิต supplier นะฮะมาอีกขั้นหนึ่งละ ซึ่งจุดนี้ผมเรียนบอกเลยว่าสำคัญมากนะครับกับเรื่องของการทำ global sourcing นะฮะแต่เราง่ายๆคือถ้าซื้อของผิดเราเปลี่ยนละ นะฮะหรือ บางคนถ้าเป็น advanced business หน่อยอย่างอิเล็กทรอนิกส์หรือว่าคอมพิวเตอร์หรือ hard disk drive เนี่ยบางทีเรียกซัพพลายเออร์มาดูงานเลยนะฮะเพราะฉะนั้นนี่คือการซื้อของแบบ local นะที่เราถ้าจะมองแต่ละองค์กรเนี่ยผมคิดว่า portion อยู่ที่ local 60 70 นะฮะจะน้อยที่ จะซื้อ overseas ถึง 50% 60% local 40 นะฮะ ซึ่งถ้าท่านบอกว่าซื้อของ local 40 และ overseas หรือ import เข้ามา 60 อันนั้นก็ต้องใช้ กลยุทธ์พอสมควรใช้ทักษะของนักจัดซื้อค่อนข้างเยอะ นะเพราะนั้นเนี่ยเวลาเราซื้อของกลับไปดูพอชั่นนิดนึงนะครับว่าเป็นยังไงนะครับเราต้องคิดเหมือนกันนะครับก็คือคิดนอกกรอบละว่าเอ๊ะซื้อ local อย่างเดียวเนี่ยมันโอเคไหมนะครับแต่วิธีการซื้อมันไม่ยากนะครับ ภาพนี้โชว์ครับผู้ขายเนี่ย จะมีธีมของเขานะครับ บางคนเน้น product high quality ราคาขายแพงไหม แพง อีกด้านหนึ่งบอก low price อย่างเดียว นะครับและสินค้าหรือวัตถุดิบที่คุณซื้อเดียวกันเนี่ยแหละ ผมอย่างง่ายๆครับ iPhone นะฮะก็คงเป็นตัวอย่างที่ดีที่สุด ราคาแพงไหมครับ แพง แต่เมื่อ iPhone 5 เปิดตัวดิคนเข้าคิวตั้งแต่ตี 5กันเลยนะครับ นี่คือเรื่องจริง นะฮะ ท่านจะวิ่งไปซื้อ iPhone ที่ไหนทั่วโลก1เครื่อง100เครื่องผมบอกคุณเลยราคาเท่ากันหมด แตกต่างกันที่ exchange rate หรือภาษีแต่ละประเทศเท่านั้นถ้าบอกเอา iPhone ถูกๆไหม 50% เอาถูกๆไหม ราคาลด 40% บอกได้เลยครับปลอม เพราะนโยบาย iPhone คือ one price worldwide นะครับ iPhone ผลิตที่ไหนครับ ใช่ไหมครับท่านก็รู้ผลิตที่จีนถูกไหมครับ แต่เวลาถึงมือท่านแล้วเป็นไง Product มันรู้สึก High End ใช่ไหม เห็นไหม เพราะฉะนั้นท่านมองภาพง่ายๆคือแสดงต้นทุนเขาต่ำ นะครับแต่เขาโหเรื่องนวัตกรรมการออกแบบของเขา และควบคุมการผลิต นะครับเพราะฉะนั้นในเคสของการผลิต iPhone ที่จีนเป็นเคสที่น่าสนใจเพราะเป็นการทำ sourcing แบบหนึ่งนะโดยจ้าง ประเทศจีนผลิตและจะควบคุมนวัตกรรมนะครับเพราะฉะนั้นเวลาท่านทำการ sourcing ท่านต้องกลับมาดูว่าสิ่งที่ท่านจะ source เป็นยังไง Product ที่เราซื้อมันเป็น critical ไหมเป็น major material หรือคุณเรียกว่า A material item ที่มี spec B design ของเราไหม ถ้าเป็น high end มาก ๆ ต้องพิจารณาว่าแหล่งที่ซื้อควรซื้อจากประเทศไหน นวัตกรรมเยอะ ๆ อาจจะมาจากอเมริกาไหม ถ้าเป็น electronic product นะครับ หรือแค่ stamping part บางตัวไม่ได้ critical มากมาย เราไปไต้หวันได้ไหม ไปจีนได้ไหมนะครับมันก็ต้องมีวิจารณญาณในการมองเพราะผู้ขายจะมี perception ที่ไม่เหมือนกันนะครับ ปัจจุบันนี้เวลาเราซื้อของเราจะมองตัวเราเป็นหลักว่าเราอยากจะได้ราคาอะไรอะไรนะครับ แต่สิ่งที่เราต้องมองมากไปกว่านั้นคือทำยังไงเข้าไปอยู่ในใจของคนขาย และเข้าใจมันให้ได้ว่า มันมีปรัชญาในการขายอย่างไรนะฮะเวลาผมไปต่างประเทศหรือไปทำการ sourcing เนี่ยผมจะต้องพยายามเข้าใจคนแนวความคิดของเซลล์วิธีการทำธุรกิจของเขาเหมือนกันนะครับ ทีนี้สมมุติเราเปลี่ยนนะฮะยอมรับนิดนึงครับ ทุกการเปลี่ยนแปลงคือความเสี่ยง พวกเราถึงบางครั้งอาจจะไม่ชอบการเปลี่ยนแปลง แต่ถ้าอยู่ในโลกใบนี้ ที่มีการหมุนเวียนของธุรกิจที่เรียกว่า dynamic มันเปลี่ยนทุกวัน เราต้อง accept change จริง ๆ นะครับ ในความเปลี่ยนแปลงมันมีความเสี่ยงครับหนึ่งสิ่งที่ท่านต้องมองคือคุณภาพสินค้า ถ้าเรา sourcing มันดีกว่าไหมนะครับ ในขณะเดียวกันจริงๆ แล้วมันถูกกว่าไหม ต้นทุนรวมนะฮะคำว่า TCO ย่อมาจาก Total Cost of Ownership หมายถึงต้นทุนรวม ปัจจุบันนักจัดซื้อที่ผมเจอส่วนใหญ่ 70%นะครับ ในวงการพวกเราเนี่ยจะมองเรื่องราคาบน Unit Price เป็นหลักนะครับ จริงๆ ควรมองภาพรวมหรือ total cost เป็นหลักครับนะครับ ผมแชร์ให้ฟัง ผมได้รับคำสั่งเจ้านาย เมื่อ10กว่าปีที่แล้ว บริษัทเดิมที่เคยทำงาน เป็นตัวอย่างที่ดีมากเลย ผมมี cost saving หรือ cost reduction target ทุกปี ปีละ5%มั่ง7%มั่ง4%มั่งแล้วแต่ธุรกิจที่เราจะเติบโตทำมาเยอะมากเลย เจ้านายบอกเกียงวุฒิปีนี้นะ cost saving 5%นะ ผมคิดไม่ออกจะเอา